สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปกินเครปย่านดังแถวริมคลองกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนคืนดีมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้คือเรามาถึงร้านเครปแล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ริมคลองนะคะ เขาก็จะมีกระดาษอย่างนี้ให้เราติ๊กนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรนะคะ ดูสิคะทุกคนน่ากินมากๆเลยค่ะ พอเราได้กระดาษนะคะ มาแล้วนะคะ เราก็จะติ๊กในสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จะติ๊กเป็นแยมกล้วยนะคะ แล้วก็เป็นฝอยทอง ส่วนพวกซอสนะคะ เราก็จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็นมข้นค่ะ แล้วเราก็จะไปเสียบไว้ตรงที่เขาให้เสียบนะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้ขายคำนะคะ ทุกคนมันลมแรงจริงๆค่ะ ตอนนี้คือ5 ทุ่มแล้วค่ะ เรายังไม่ได้เครปเลยค่ะ เรามาตั้งแต่3 ทุ่มครึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่ค้าก็เรียกแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนน่าอร่อยไหม แผ่นนี้นะคะเราหมดไปทั้งหมด 30 บาทค่ะ อร่อยมากเลย เราติดตาม EP ต่อไปนะคะทุกคน